นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยนี่แหละไปเบิกจ่ายเงินเยียวยาในทุกกรณีให้กับครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตบาดเจ็บรวมทั้งการจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่อพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงนี่แหละครับแล้วก็จะต้องลดขั้นตอนกันด้วยแล้วก็ยังให้พิจารณาปรับระเบียบให้มันมีความยืดหยุ่นเพื่อบรรจุทายาทของกำลังพลที่เสียชีวิตให้เข้าทำงานราชการกันต่อไปโดยสามารถบรรจุในงานที่ตรงตามวุฒิการศึกษาและอยู่ในพื้นที่ภูมิลำเนาเดิมขณะที่คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณในการดำเนินการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพิ่มเติมจำนวน สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือนวงเงินกว่า สองพันสามร้อย ล้านบาทครับเพื่อที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผู้ประสบภัยจะต้องได้รับการรับรองว่าเป็นผู้ประสบภัยตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจากผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รับรองให้ครับโดยไม่ต้องผ่านการทำประชาคมหมู่บ้านใดๆทั้งสิ้นเพื่อที่จะรีบเยียวยาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนี่แหละครับนอกจากนี้แล้วคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบการจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบให้ได้รับการเยียวยาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเพื่อให้การดำรงชีพของพี่น้องประชาชนเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดจากเดิมวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับพี่น้อง